Nu var du duktig. Ja. Kom. En gång till. Rakt fram, titta rakt fram. Kör rakt fram. Ett, två, tre. Trampa, trampa, trampa. Trampa, trampa. Trampa, trampa. Trampa bara. Trampa bara. Trampa. Trampa Trampa bara. Trampa. Ja! Trampa! Ja! Kom ihåg att inte svänga. Försök kolla rakt.

ช็อต1 2 3 4 5ตั้มปะตัมปะตัมป t ตั a ัมปะฮลโหลโอ้ยดุกติบลาบลาบลาช็อตช็อตบลาโยบะโอยโอยโอ้ยพอหนูกลับมาแล้วก็ไล่ตูดปะป๊าเลยนะโอเค

Det är nu ger du det inte. Det kör du. Nu känner du att du börjar. Snart så. Cykla du själv. En, två, tre, fyra, fem, sex, go! Trampa på. Trampa. Trampa, trampa. Trampa. Kör med pappa. Trampa, trampa, trampa! Trampa, trampa, trampa! Trampa, trampa. Titta pappa. En gång till! Håll rakt och så kommer du till vägen. Du har mm. cyklat så långt, men du ja. måste hålla rakt. Ja. Mm. Bra jobbat! Då får du några meter till godo för pappa är Ja. Mm. Är du redo? Ja! En, två, tre, fyra! trampa, trampa, go! Ja! ja. Rakt fram vägen! Rakt fram mot vägen. vägen! Vägen där! Okej, okay. är du redo? Upp med fötterna då. Pappa håller i cykeln. Så. Oh. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Rakt fram, rakt fram, rakt fram. fram. Inte svänga. Trampa, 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 trampa. Håll där. Håll där upp. Det är då. Välja lönarna nog. 1, 2, 3, 4, 5. Gå! Trampa, trampa, trampa. Trampa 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 s Trampa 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 สั1 2 3 Let's go Trampa a p a s p a Trampa โ p a Trampa p a ้ นกมาดูด้วยโซป้โปะเรเอ้ N ตั้งป้า5 6ตัป้าไมตั้งป้าปาอเดดีปาปาปาโอ้ยนกตีอ๋อมันก็มีบ้างร่าร้อะ <triär> <triär> en gång till! Bra jobbat King Wa! Bra jobbat King Wa! High five high five! <triär> ปอ้ยเก่งมากค่ะยี่เดี๋ยวจะได้จักรยานคันใหม่คันนี้เล็กไปบาลานนะคะบาลานฝึกบาลานโอเคเก่งมากอ่ะทีนี้จูเลียนจูเลียนจูเลียนบ้างจูเลียนบ้างโอ้เอ็นกองทีนเอ็นกองทีน Oi duduk yuk lian, ini kan brum brum brum, brum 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 เหลือตรงนี้ลูกเอามาเก็บก่อนจักรยานมาเก็บก่อนคอมคอมพี่ก่อนไปเก็บของก่อนดูนี่ก่อนวันนี้พี่แจะคหนึงเก่งมากนะคะ รางวัลของคนเก่งก็คือพิซซ่าเพราะว่าน้องอยากกินแม่ก็เลยจัดให้นะคะวันนี้แม่เลี้ยงเองรางวัลคนเก่งวันนี้จะพาไปกินพิซซ่า <laughs> รางวัลคนเก่งพี่จัสมินก็ดีใจมากเลยค่ะวันนี้นะคะทําได้นะคะเราก็ทําตามสัญญาที่ลูกขอนะคะวันนี้ก็พาลูกไปเลยค่ะ ลูกสาวขอมาแม่จัดให้วันนี้นะคะจะพาน้องจัดเงินไปกินพิซซ่า แน่ๆนะคะพิซซ่าที่ซวีเดนถาดใหญ่มากนะคะส่วนพี่จัมีกับน้องจูดีนก็แบ่งกันนะคะพ่อกับแม่ก็สั่งคนละถาดเลยสรุปนะคะสุดท้ายก็คือแม่กินแม่หมดจานถาดใหญ่มากอลังการนะคะจริงอาหารถนัดของแม่นะคะต้องมีปลาร้าค่ะ <c oughs> อันนี้มากินเป็นเพื่อนลูกนะคะอาหารพิซซ่าก็คือเป็นของคุณพ่อกับคุณลูกเลยค่ะวันนี้ภูมิใจค่ะพ่อกับแม่ก็ดีใจนะคะที่น้องสามารถปั่นจักรยานได้นะคะแต่ว่าก็ยังไม่ได้เก่งนะคะต้องฝึกทุกๆวันอาหารที่น้องอยากทานวันนี้ก็คือพิซซ่าแม่ก็จัดให้ตามใจเลยะคะ่ะแล้วก็าาน้องมที่ 看。